สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พามาเดินเล่นจตุจักรนะคะ เรามาอัปเดตราคานกวันนี้กันนะคะ เนี่ยค่ะ พี่ออกมาทางประตูด้านข้างของ JJ Mall นะคะ มันจะมีส่วนเชื่อมต่อเข้าโซนสัตว์เลี้ยงเลยนะคะ นี่อันนี้ร้านแรกก็จะเป็นร้านน้องเนยเลยค่ะ ร้านน้องเนยเนี่ยเขามีสองฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งขายกรงขายอาหารขายของเล่นนกนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะขายนกนะคะ ร้านของเนยเนี่ยวันนี้นกก็จะมีทั้งนกเล็กแล้วก็นกโตนะคะเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น green cheek นะ และเนี่ย sun conure ค่ะ 2,200 นะคะ มีอยู่ตัวเดียว แล้วก็ blue cinnamon นะคะ 1,700 บาทค่ะ คือนกอาจจะน้อยหน่อยนะคะ แต่ไปทาง green cheek เยอะค่ะ เนี่ย yellow side 1,300 บาทนะคะ อันนี้ก็ นกลูกป้อนนะคะ นี่มีเยอะเลยเต็มกรงเลยค่ะ และอันนี้ค่ะก็เป็นนกเริ่มโตแล้วนะคะ ขนคุมบินได้แล้วอะค่ะ อย่าง yellow side ก็ 1,300 บาทค่ะ ราคาเท่ากับนกลูกป้อนเลยค่ะ อันนี้อย่างกรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาโตมาจากลูกป้อนนะคะ มันก็จะเชื่องมือหน่อยค่ะ เวลาเราซื้อมาเลี้ยงอ่ะ เราก็ต้องดูด้วยนะ ถ้านกโตอะค่ะ ว่าเขาขลิบปีกมาไหมอย่างตัวที่ฮีโร่จับเนี่ยเขาเชื่องมากเลยค่ะ เล่นได้เลยค่ะ เนี่ยเขาเริ่มโตแล้วแต่ว่าคนขายเขาฝึกมาเลี้ยงมาป้อนมามันก็เชื่องมือค่ะ นี่นกพร้อมผสมนะคะ เนี่ยเขาจับคู่ไว้เลยค่ะ อย่าง sun conure เนี่ยนะคะ คู่ละ 10,000 บาท มีหลายคู่เลยค่ะ เห็นมีวันนี้ของเนยอะค่ะ นกที่พร้อมผสมเนี่ยมีหลายกรงเลยนะคะ ถ้าเป็น sun conure ค่ะ แล้วก็มี ringneck เนี่ยค่ะ คู่ละ 18,000 บาทนะคะ สีเหลืองคู่นี้ค่ะ แล้วถ้าลูกของเขาจะออกมาช่วงต้นปีปลายกุมภาหรือมีนานะคะ น้องๆที่ถามมานะคะ ลูกป้อนค่ะแล้วก็อันนี้ Hunt macaw นะคะ คู่ละ 35,000 บาทคู่นี้ค่ะ พร้อมผสมค่ะ มีใบตรวจเพศเช็คเพศเรียบร้อยเลยค่ะ และเราก็เดินตามทางมาเลยนะคะ ร้านนี้เป็นร้าน Paradise Bird ค่ะ ฝั่งซ้ายมือนี่ค่ะ ขายอุปกรณ์ครบวงจรเลยค่ะ มีกรงนกอาหารนกของเล่นนกอย่างกรงนกเนี่ยถ้าเราขนย้ายอะค่ะลำบากเราก็ให้เขามัดแบบนี้แล้วไปประกอบเองไม่ยากเลยค่ะกรงแบบนี้ประกอบเองไม่ยากแต่มันจะสะดวกต่อการขนย้ายอะค่ะ เวลาเอาขึ้นรถอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยร้านเนี้ยค่ะ ครบทุกอย่างเลยแล้วราคาก็ไม่สูงค่ะ แล้วเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆจะเป็นพระพรหม และซอยฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโซนที่ขายสัตว์เลี้ยงยาวๆเลยค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ แต่บรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยช่วงโควิดแบบนี้นะคะ และเนี่ยเป็นนกกระทาแคลิฟอร์เนียผู้เมียนะคะ คู่ละ 3,500 บาทค่ะ พี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะ หน้าตามันแปลกมากเลยค่ะ มันเหมือนกับผูกจุกไว้ด้านหน้าเลยค่ะ มันน่ารักมากเลยค่ะ เนี่ยแปลกๆดีค่ะ ต่อมาก็เป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์นะคะ วันนี้ตัวละ 150 บาทค่ะ สีที่เห็นส่วนใหญ่ของร้านนี้จะเป็นเขียวๆเหลืองๆเยอะค่ะ แต่มีหลายกรงให้เลือกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นฮอลแลนด์นะคะ 150 บาท แล้วก็มีนกหงส์หยกอังกฤษด้วยนะคะ ตัวละ 800 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นมีอยู่ 3 ตัวเนี่ยนะคะ ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะคะ สีก็สวยค่ะ แล้วต่อมาเป็น green cheek นะคะ yellow side เนี่ยค่ะ ตัวละ 1,400 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ มันเล่นใหญ่เลยตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ มีอยู่ 2-3 กรงเลยค่ะ pineapple นะคะ ตัวละ 1,600 บาทค่ะ sun conure ก็มีเยอะค่ะ sun conure เนี่ยถ้าสีธรรมดา 1,800 ถ้าติด pied เหลืองๆหน่อยอะค่ะ 2,000 นะคะ เนี่ยก็มีหลายตัวเลยค่ะ สีสันก็ช่วงนี้ sun ถูกค่ะ ถ้าเป็น ขนตัวเล็กๆ ขนเพิ่งเริ่มขึ้นแบบนี้ตัวละ 1,700 บาทนะคะ นี่ต่อมาเป็นกระจอกชวาตัวละ 300 ค่ะ กระจอกชวาวันนี้มีทุกร้านเลยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้นะรีบไปเก็บไว้เลยเลิฟเบิร์ดค่ะ ไม่ขอบตาตัวละ 800 บาทนะคะ มีหลายสีเลยค่ะ ทุกสี 800 บาทหมดเลยนะคะ ของน้องเขานะคะ แล้วก็เลิฟเบิร์ดขอบตาตัวละ 600 บาทค่ะ ก็มีหลายตัวเซเนกันตัวนี้นะคะ ตัวละ 6,000 บาทค่ะ มันน่ารักมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยเห็นมานานแล้วค่ะ cockatiel 1,200 บาทค่ะ มีหลายตัวเหมือนกันค่ะ และร้านต่อมานะคะกระรอกจิ๋วค่ะ dormouse ค่ะ ที่น้องๆหลายๆคนถามพี่มาวันนี้พี่มาถ่ายดับมาดูรายละเอียดของมันกันนะคะ มันมีหลายสีแล้วนะคะ อย่าง normal นะคะ ก็จะราคา 300 บาท normal คือเขาจะเรียกว่าหางดำหางดำหางดำคือปลายทั้งตัวมันนะคะจะเป็นสีดำหมดเลย หางก็สีดำจะราคา 300 บาทนะคะ เนี่ยน้องๆเดี๋ยวลองดูตัวนี้นะ เนี่ยค่ะคือ normal นะคะแล้วก็ถ้าปลายหางครึ่งหนึ่งของปลายหางไปอะค่ะ เป็นหางขาวๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หางขาวๆแบบนี้จะราคา 400 บาทนะคะ ก็จะเรียกว่าหางขาว และราคาอีกแบบนึง ตัวด้านหน้านี้เลยค่ะ ที่คอขาวๆเขาเรียกว่าสีพาย สีพายเนี่ยราคาก็จะอยู่ตั้งแต่ 800 บาท ถึงหลายๆพันก็แล้วแต่ว่าความที่มันแบบขาวเยอะขนาดไหนพายด่างเยอะยังไง บางตัวก็ราคาสูงค่ะ แต่ว่าของร้านนี้ราคาไม่สูงค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าต่อรองได้เนี่ยเห็นไหมมีทุกสีเลยค่ะ มีให้เลือกวันนี้เป็นอาทิตย์นี้ที่พี่มาแล้วเจอหลายๆสีพร้อมกันนะ ก็เลยอยากถ่ายมาให้น้องๆที่อยากเลี้ยงดูนะ แล้วก็ต่อมาเป็น prairie dog ค่ะ วันนี้มีหลายตัวเลย ตัวละ 6,500 ราคาเท่าเดิมเลยค่ะ เนี่ยก็ ไปแต่ละอาทิตย์นะ บางอาทิตย์สีมันก็จะเป็นน้ำตาลเข้มๆเนอะบางรอบไปก็เนี่ยอย่างวันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลโทนอ่อนๆเนอะเนี่ยก็เป็นเซตใหม่ที่เขาเอาเข้ามาแล้วค่ะ แต่ราคาเท่าเดิมค่ะ 6,500 บาทค่ะ และต่อมานะคะเป็นร้านน้องหนึ่งค่ะร้านนี้ก็มีทั้งนกลูกป้อนนกโตหรือว่านกที่ว่าโตจนพร้อมผสมพันธุ์ก็มีขายนะคะเนี่ยอย่างลูกป้อนก็มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เราเลือกเลยค่ะอย่างช่วงนี้นกก็เยอะนะคะตอนแรกพี่คิดว่านกจะน้อยนะวันนี้อย่างตัวนี้เป็น Blue Normal นะคะ 1,800 บาทค่ะนก green cheek ก็ยังเยอะอยู่เหมือนรอบที่แล้วที่พี่มาเนอะก็ green cheek กับ sun เยอะช่วงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะแต่ราคาก็จะอาจจะแตกต่างขึ้นลงนิดๆหน่อยๆก็แล้วแต่ร้านนะคะ sun conure ค่ะถ้าเป็นเล็กๆอ่ะ 1,800 ถ้ามีขน pied แบบนี้ 2,000 บาทนะคะเนี่ยค่ะราคามันก็แตกต่างกันที่ช่วงวัยด้วยนะคะเล็กมากๆก็จะถูกค่ะแต่ว่ามันก็ต้องป้อนหลายมื้อค่ะอย่าง blue pied อะค่ะ blue pied 2,000 บาทค่ะตัวนี้อ้วนมากเลยค่ะน้ำหนักดีค่ะเวลาจับลูกป้อนเนี่ยเวลาเรายกตัวเขาขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกถึงน้ำหนักตัวของลูกป้อนแต่ละตัวที่ไม่ได้เท่ากันนะคะความสมบูรณ์ของนกด้วยค่ะ pineapple ก็มีค่ะ 1,300 บาทนะคะเนี่ยแล้วก็หงโยกฮอลแลนด์นะคะอันนี้ลูกนกก็คือนกลงรังอะค่ะ150 บาทแล้วก็จะมีเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวละ300แต่คู่ละ400 บาทนะคะถ้าเป็นคู่ก็ถูกค่ะเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่านกเริ่มแบบว่านกรุ่นดูจากสีที่เสียที่เนื้อบนจมูกของเขาอะค่ะมันจะบ่งบอกเพศได้ชัดเจนเลยนะเวลานกรุ่นหรือว่าเราเอาไปเลี้ยงไม่นานมันก็จะผสมพันธุ์ไวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเห็นไหมแล้วหัวค่ะด้านบนลายที่หัวมันก็จะเริ่มลอกไปแล้วอะค่ะถ้ามันยังมีลายอยู่แล้วเขาบอกว่าเป็นนกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันนี้ยังเด็กอยู่เราต้องสังเกตของเรารู้ลักษณะของนกด้วยนะคะ และเนี่ยค่ะ zebra finch ค่ะ zebra finch เนี่ยคู่ละ500 บาทนะคะราคาก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยเนอะเพราะจากเมื่อก่อนคู่ละ300อะค่ะแล้วก็ lovebird ขึ้นอยู่กับสีนะคะอย่างคู่นี้ 2,000 บางคู่ก็ 1,800 แล้วแต่สีนกค่ะร้านต่อมาเป็นร้านเจเล็กค่ะร้านเจเล็กเนี่ยก็ลูกป้อนหลากหลายสายพันธุ์เนอะฟิน7สีตัวละ 1,200 บาทนะคะสีหัวส้มๆมาสวยมากเลยอ่ะพี่ว่าบางทีพี่มาก็ไม่ค่อยเห็นนะสีแบบบางตัวก็สีฟ้าๆก็สวยค่ะแล้ว finch zebra 200 บาทนะคะ เนี่ยค่ะมีหลายกรงเลยด้านในมีเป็นร้อยๆตัวเลยค่ะ forpus วันนี้ลูกป้อนพี่ไม่เห็นนะพี่เห็นแต่เนี่ยค่ะสี green อยู่2ตัวเนี่ยค่ะตัวละ 1,500 บาทนะคะลูกป้อนนะคะมีเยอะมากเลยค่ะเนี่ยค่ะมี sun มี cockatiel ถ้าใครหานกเนอะต้องช่วงนี้อย่างว่าโควิดอ่ะคนก็ไม่ค่อยมาเดินอ่ะเราก็จะเห็นลูกป้อนเยอะนะพี่ว่ามันเยอะเลยนะเพราะว่าวันนี้พี่เดินนะไม่ค่อยมีคนเดินเลยวันอาทิตย์นะคะอย่าง sun เนี่ยราคา 1,800 เนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะน้องๆลองดูเห็นไหมเด็กมากๆอย่างเงี้ยราคาก็จะถูกค่ะ แล้วก็ลูกป้อนเลิฟเบิร์ด600 บาทค่ะอันเนี้ย600เนี่ยมันเป็นนกที่มีขอบตานะคะนกขอบตาค่ะจะราคาถูกกว่านกไม่ขอบตาค่ะ crimson ตัวนี้ก็สวยค่ะ 2,000 บาทค่ะ ราคาของนกอะค่ะ ขึ้นอยู่กับช่วงอายุวัยด้วยนะคะ อย่าง Yellow Side ตัวนี้ 1,500 บาทเริ่มโตแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ Blue Yellow อันเนี้ย 1,700 บาทต่างกันนิดเดียวเห็นไหม แต่ blue อะค่ะ อ้วนมากเลยค่ะ ตัวเนี้ย cockatiel 1,200 บาท ทุกสีเลยค่ะ วันนี้ของร้านเขานะ ราคา 1,200 บาท ราคาที่พี่บอกเนี่ยน้องต่อรองได้เลยนะกระจอกชวาตัวละ 400 บาทค่ะเนี่ยมีเยอะมากๆเลยค่ะ มีหลายกรงเลยกระจอกชวาเนี่ยค่ะ หงส์หยกฮอลแลนด์ก็มีนะคะ นกลงรังตัวละ 150 บาทค่ะ สีสันก็มีค้าๆกันไปค่ะ ของร้านเจเล็กเนี่ยค่ะ ก็มีหลายตัวส่วนใหญ่จะเป็นนกเด็กมากๆเลยนะคะ พี่ดูจากเนื้อดูจากสีที่จมูกของเขาอะค่ะ บางตัวก็เพิ่งลงรังมาเลยค่ะ ก็เลิฟเบิร์ดนะคะ ราคา 900 บาทค่ะ และร้านต่อมาเลยค่ะ ร้านน้องน้ำค่ะ ยังไม่มีป้ายชื่อร้านนะคะ แต่อยู่ตรงข้ามกับร้านเจเล็กนะคะ หงหยกค่ะ มีหลายกรงเลยค่ะ 150 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ บางตัวก็เริ่มจะแบบเป็นนกรุ่นแล้วนะคะ เริ่มโตแล้วก็มีค่ะ ราคาเดียวกันเลยค่ะ 150 บาทนะคะ สีสันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย มีคะกันเลยอะค่ะ ทุกสีเลยค่ะ ราคาเดียวเลยค่ะ 150 บาทเลยนะคะ เนี่ยน้องๆลองดูนะ บางตัวเห็นไหมมันก็จะเริ่มโตแล้วด้วยการที่เริ่มเห็นเพศที่ชัดเจนขึ้นมาแล้วค่ะ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็ 150 ถูกมากๆเลยนะคะ คือน้องขายราคารวมเลยค่ะ คือใครอยากได้นะก็ลองแวะมาดูนะ ลูกป้อนน้องเยอะมากๆเลยค่ะ มีทั้งด้านนอกร้านแล้วก็ด้านในร้านก็มีค่ะ เนี่ยค่ะ ฟอร์พัท 1,400 บาท เห็นไหมราคาสวยงามมากๆเลยค่ะ มีเยอะมากเลยนะคะ บางทีน้องไม่ได้โชว์หน้าร้านถามน้องได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเขากกไฟไว้หลังร้านค่ะ เลิฟเบิร์ดขอบตานะคะ 600 บาท ทุกสีเลยค่ะ ไม่ขอบตาแพงกว่านิดเดียว 700 บาท ทุกสีเหมือนกันค่ะ เห็นไหมมีลูกป้อนเกือบทุกสายพันธุ์เลย บางทีเราไม่เห็นนะ เพราะหน้าร้านบางทีแดดส่องน้องเอาไว้หลังร้านนะคะ Green Cheek อะค่ะ ก็มีหลาย สายหลายสีเลยค่ะ เนี่ย Green Cheek ก็สวยๆเลยค่ะ อย่าง normal นะ 1,200 บาท Blue Cinnamon 1,600 บาท Yellow Side 1,300 บาท แล้วก็ แต่ละสายพันธุ์นะ อย่าง pineapple อ่ะ 1,500 บาททุกสีเนี่ยราคาแตกต่างกันนิดหน่อยนะ น้องๆก็ต่อรองกับเขาได้อย่างน้องน้ำเนี่ย บอกตรงเขาอ่ะใจดีขายของง่ายๆ แล้วก็นกอันเนี้ยกระทาแคลิฟอร์เนียที่พี่เห็นร้านแรกอะค่ะ อันเนี้ยก็คู่ละ 3,500 บาทเหมือนกันค่ะ นกน้องเขามีเยอะ แล้วด้วยความที่ว่านกน้องเขาอะดูสมบูรณ์ คือน้องใครอยากเลี้ยงสายพันธุ์ไหนนะ ถามคนขายเลยน้องเขาให้คำปรึกษาน้องๆได้ดีมากๆเลยนะ เนี่ย ถ้าบางทีเราอยากเลี้ยงแล้วเราอยากรู้ข้อมูลอย่างเงี้ยลองคุยกับเขาดูนะคะ กระจอกชวาก็มีค่ะ ตัวละ 400 บาทค่ะ แล้วก็มี zebra finch ค่ะ zebra finch เนี่ยค่ะก็มีผู้มีเมียเลยค่ะตัวละ200ค่ะนกมีหลากหลายสายพันธุ์ลองแวะดูนะคะร้านน้องน้ำนะคะร้านต่อมาค่ะเป็นร้านที่ขายเป็ดไก่อะค่ะวันนี้เขาไม่มีนกเลยมีกระต่ายไทยค่ะกระต่ายไทยก็ถูกมากๆเลยค่ะตัวละ70บาทค่ะตาแดงตัวนี้ก็70บาทเหมือนกันค่ะต้องบอกก่อนนะว่าพี่ก็เคยเลี้ยงนะกระต่ายไทยเนี่ยตัวมันจะใหญ่มากเลยแต่มันน่ารักค่ะถ้าเรามีพื้นที่ให้มันเล่นอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะมันก็อยู่ได้ค่ะตัวใหญ่ค่ะมันจะไม่ได้เล็กตัวเล็กๆแบบนี้เหมือนกระต่ายนำเข้ามานะคะมันจะไม่ได้เหมือนอีกหลายๆสายพันธุ์พวกหลอบพวกอะไรที่ว่าตัวมันจะไม่ใหญ่อะค่ะแต่มันนี่อันนี้มันตัวใหญ่นะคะแต่มันราคาไม่สูงค่ะเนี่ยค่ะร้านเนี้ยเขาขายเป็ดขายไก่ขายห่านนะเดินเลยต้นโพไปหน่อยนึงนะคะเวลาน้องๆถามมาว่าอยู่ตรงไหนบางทีเขาไม่มีชื่อร้านนะคะอย่างตัวเนี้ยก็มี mark ที่คอสวยมากเลยค่ะเนี่ยมันน่ารักจริงๆเลยอะค่ะแต่ต้องระวังหน่อยนะถ้าช่วงไหนที่ฝนตกอะค่ะผิวหนังอะมันอะถ้าเราไปเลี้ยงกับพื้นดินอย่างเงี้ยปล่อยมันอะมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเชื้อราได้ค่ะแต่ความน่ารักของมันอะบอกเลยกระต่ายเนี่ยมันน่ารักจริงๆค่ะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยฮีโร่ก็จะเอาให้ได้เลยค่ะดูเดนั่งไม่ยอมลุกเลยวันนี้ไม่ยอมไปไหนเลยนั่งอยู่ตรงเนี้ยแดดก็ร้อนค่ะแต่ดูความอยากได้มันน่ารักจริงๆค่ะราคาถูกด้วยค่ะร้านต่อมาเป็นร้านคุณป้าที่อยู่ข้างด้านหลังของฝั่งที่ว่าหน้าปากซอยขายน้ำอะค่ะกระจอกชวาเนี่ยมันเหลือนิดเดียวเขาขายตัวละ250ถ้าใครอยากได้ก็รีบไปเอามาเลยนะถูกดีค่ะ แล้วก็ pineapple ค่ะ 1,500 crimson ก็มีค่ะ 2,000 ลูกป้อนเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาทุกสีเลยค่ะตัวละ500บาทนะคะลูกป้อนหงหยกก็มีค่ะตัวละ200บาทนะคะโดยรวมๆแล้วเนอะจากที่พี่มาวันนี้ทุกร้านก็มีนกทุกร้านเลยค่ะไม่ใช่ว่านกจะน้อยเลยนะคะคือมีนกแต่ว่าในช่วงโควิดอะค่ะคนน้อยถ้าเราอยากมาช่วงนี้นะเราก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะฝากเตือนน้องๆด้วยนะอย่างพี่ไปกับฮีโร่วันนี้ใส่แมสคนละ2ชั้นเลยมีสเปรย์แอลกอฮอล์ติดกระเป๋าไปด้วยทำความสะอาดตลอดและด้วย ระบบรักษาความสะอาดความ ฆ่าเชื้อของตลาดดีมากเลยค่ะมีตรวจตลอดเลยทุกจุดทุกมุมอะค่ะเราก็ต้องดูแลตัวเราเองด้วยนะแต่โดยที่มาวันนี้ก็คือคนน้อยมากๆเลยค่ะแต่ว่านกมีค่ะ และพี่หวังว่าคลิปนี้ค่ะจะถูกใจน้องๆไม่มากก็น้อยเนอะเห็นมีหลายๆคอมเมนต์ถามเข้ามาหลายคนเลยว่าพี่หายไปไหนช่วงนี้พี่ว่างและพี่จะรีบทำคลิปนะไม่ได้หายไปไหนนะคะพอดีช่วงนั้นติดธุระค่ะขอบคุณมากๆที่ถามกันเข้ามานะสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะคะขอให้ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงนะคะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ